เพลงนี้จุดเริ่มต้นของเจมส์บอนคิดว่าน่าจะเป็นแนวคิดของลุงหม่ำนะครับผมก็ครั้งแรกที่ได้เข้าพบก็เปิดไกด์ให้ฟังเลย แล้วพอเปิดไกด์ปุ๊บทุกคนโอเคเจมส์บอนโอเคก็เริ่มกระบวนการอัดไกด์แล้วก็ทำ master ออกมาเลยครับผมสวัสดีครับผมเจมส์บอนไซนะครับศิลปินน้องใหม่จากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับมาโปรโมทซิงเกิลเพลงนะครับเพลงขี้ไก่โปครับผมมาให้แฟนๆทุกคนได้ฟังกัน แล้วก็เป็นเพลงแรกนะครับแล้วก็เป็นปฐมฤกษ์เป็นเพลงแรกของค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับเพลงนี้ก็ หลักๆเลยนะครับคนจะสงสัยว่าขี้ไก่โปคืออะไรนะครับผมถ้าเกิด พูดในนามเจมส์บอนก็ ถือว่าเป็นศัพท์ที่ เฉพาะเหมือนกันนะครับถ้าคนชนบทจะไม่รู้ถ้าไม่ใช่คนชนบทจะไม่รู้เลยครับว่าขี้ไก่โปคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้นะครับเจมส์บอนก็จะมาพูดให้ฟังขี้ไก่โปคือขี้ไก่นะครับผมที่กองขึ้นสูงๆนะครับแถวชนบทจะรู้กันดีว่าขี้ไก่โปเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับบทเพลงนะครับผมก็เป็นความรักของเด็กวัดแล้วก็ ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมซึ่งเอามาเปรียบเทียบกันความรัก ผู้หญิงเหม็นหรือเปล่าเหม็นความรักหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนขี้ไก่หรือเปล่าใช่ครับเป็นลูกทุ่งช้าๆครับ แฝงไปด้วยอารมณ์เพลงนี้จุดเริ่มต้นของเจมส์บอนคิดว่าน่าจะเป็นแนวคิดของลุงหม่ำนะครับผมก็ครั้งแรกที่ได้เข้าพบก็เปิดไกด์ให้ฟังเลยแล้วพอเปิดไกด์ปุ๊บทุกคนโอเคเจมส์บอนโอเคก็เริ่มกระบวนการอัดไกด์แล้วก็ทำ master ออกมาเลยครับผมครั้งแรกไม่คิด ไม่ฝันว่าคำว่าขี้ไก่โปจะเอามาเป็นเพลงอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าคำว่าขี้ไก่โปของเจมส์บอนเนี่ย เราย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยเด็กๆคือ เราจะชินกับคำนี้แต่ด้วยยุคนี้พศนี้คำว่าขี้ไก่โปเนี่ย ถูกหยิบเอามาทำเพลงน้อยมากเลยครับที่จะได้ยินคำว่าขี้ไก่โปนอกจากคนชนบทจริงๆครับอารมณ์เพลงก็สไตล์ความรักนะครับผมก็มีทุกเพศทุกวัยทุกรุ่นแต่ เจมส์บอนเองก็ จะใช้ใจร้องมากกว่าครับว่าเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงค่อนข้างที่ เหมือนจะอกหักแต่สุดท้ายแล้วจบด้วยการลงตัวไปได้ด้วยดีการทำงานนะครับก็ โหดอยู่เหมือนกันนะครับพอดีมาอัดไกด์มีโอกาสมาอัดไกด์2ครั้งนะครับผมก็พอมาอัดจริงลุงหม่ำลื้อออกหมดเลยจากที่อัดไกด์2ครั้งเพราะว่า เหมือนกับว่ายังไม่ เข้าถึงอารมณ์ ของลุงหม่ำที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับความจริงตั้งแต่บอลฟังไกด์มาแล้วก็ ออกมาเป็น master ก็ใช้เวลาไม่นานครับประมาณ 2-3 เดือนครับ ใช่ครับแล้วก็เริ่มกระบวนการเสร็จ master เสร็จก็ถ่าย MV เลย ได้รับโจทย์มาให้แสดง MV เองเล่นเป็นพระเอกเองอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตอนแรกรู้สึกกดดันนะครับว่าเราจะทำออกมาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายแล้วเราใช้ความ เด็กบ้านนอกบ้านนอกคนหนึ่งที่ไม่ได้คิดอะไรเลยคือใส่ซื่อมากนะครับเราก็เลยแบบพยายามท่องเนื้อเพลงแล้วก็อ่านเนื้อเพลงตีโจทย์ ในแต่ละอย่างในแต่ละบทในแต่ละท่วงทำนองของเพลงอะครับสุดท้ายแล้วเพลงทั้งหมดสื่อถึงความรักนะครับของเด็กชนบทจริงๆครับเจมบอลคิดว่า ในการเป็นหมอลำกับการประกวดร้องเพลงต่างๆบอลว่ามันสามารถต่อยอดให้บอลได้ขึ้นมาเป็นศิลปินในวันนี้ได้เพราะว่าด้วยประสบการณ์ต่างๆนานาอย่างหมอลำอย่างเงี้ยครับก็ ใช่ว่าจะหมอลำเลยหมอลำก็จะมีทั้ง part การแสดง part ลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ part ทางคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยมีหลายๆ part แล้วก็ การประกวดร้องเพลงก็เหมือนกันครับในการประกวดแต่ละครั้งเราก็จะได้คอมเมนต์จากคณะกรรมการมาปรับปรุงตัวเองมากขึ้น ครับ ใช่ใช่ครับมันก็เหมือนสั่งสมประสบการณ์มาเรื่อยๆจนมาถึงวันนี้ครับ